สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา ดื่มด่ำบรรยากาศครัวริมทงครับพี่น้องมื้อนี้ก็ สิถือโอกาส เผาปลานะครับพี่น้องได้ปลานิ่นมาแล้วนี่ครับผมปลานิ่นอยู่น้ำสาเฮานี่แหละ เดี๋ยวมาย่างนะครับพี่น้องเอามาย่าง ย่างกินกับตำบักหุ่ง ก็เดี๋ยวมื้อนี้สิ กินกับทีมงานสร้างครับพี่น้อง เพราะว่าให้สร้างมาเฮ็ดกำแพงนะครับพี่น้องสร้างกับ พี่น้องบ้านหนองบัวเฮานี่แหละเดี๋ยว มาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆนำกันครับผมไปครับผม โอ้ย ปลาขึ้นย่างกันพี่น้อง ย่างครับผมย่างแล้วก็ ขี่บ่ออกนะครับพี่น้องแต่ว่าขัวเก็ดสูตรนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เงื่อนเขามันพัง <laughs> นี่เศษไม้ที่เงื่อนพังตอนพายุมา เหลือแต่นี่ครับผม กระท่อมเฮา กะนี่ครับผม ครัวริมทง บ่ได้เห็นโดนแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่เก้าอี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ไว้นั่งกินข้าวเราโอ้ยเอาไปเอาไป ไปลงไปลงไปต้มเด้ น้อยๆครับผมบรรยากาศ นี่ก็เป็น เงื่อนเขาครับพี่น้องมันพังแล้ว ก็เลยนี่ เห็ดกำแพง ทีมงานสร้างบ้านหนองบัว <laughs> มาเป็นกำแพง สนใจติดต่อได้นะครับผมทีมงานสร้างบ้านหนองบัว เฮ็ดกำแพง อืม <laughs> ทีมงานเมียบ่จม <laughs> เมียบ่จม <laughs> เมียนบ่ <laughs> งั้นเมียจมไล่ออกจากทีมงานเลยมันบ่ <laughs> นี่แหละครับผม เฮ็ดกำแพงเพราะว่า อนาคตสิสร้าง สร้างบ้านใช่หมองนี้นะพี่น้องเนี่ยใส่ริมธงเลย นี่ครับผมหลังเก่าเขามันพังเนาะนี่นี่หลังเก่าปิวออกเบิดเหลือเฮ็ดเป็นสันต่ำแล้วครับมัน พายุมางวดนั้นไปเบิดเลย นี่นะครับผมบ้านติดธงเนาะ โอ้ยเบิ่งปลาเขากับพี่น้องมันใหม่แล้ว เผลอบ่ได้เด้เนี่ยปิ้งปลาเนี่ยใหม่เร็วขึ้นอย่างนี้ เอส อืม นะครับพี่น้องข้างหลังเป็นทุ่งนาหว่านเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมช่วงนี้มันสิคลิปบ่ต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ก็ สิ ยากๆจังหน่อยเดี๋ยวก็สิเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำเดี๋ยวก็สิพาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง จังหน่อยเดี๋ยวเราก็ ลุยเบ็ดแล้วครับพี่น้องลุยเบ็ดแล้วจังหน่อย ปลานี่เป็นปลาเอาอยู่ น้ำสระเฮานี่แหละพี่น้อง เอามาปิ้ง อบขี้ ปิ้งอบขี้สู้สร้างกิน นี่ครับผม ปิ้งอบขี้กะ ผมสิเอาเกล็ดออก เกล็ดออกกับบังจังหน่อย นี่ครับผมปิ้งเกลือ ชูรสจังหน่อยโรยผสมกันลงไป ขี้มันขี้มันสิไหลใส่เนื้อนะครับพี่น้องสิขมจังหน่อยแบบนี้ ขมอำลำ เพราะว่าเขาเขาเน้นเอาความขมของขี้มานำ แซ่บแน่นอนครับสูตรนี้
มันบ่ฮ้อง อะไรสายมัน มันข้ามมันกงก็แห้งมันก็จันแล้วก็ห้อง
<laughs> ตอนย่ำนี่บ่ห้องเนาะย่ำย่ำฝนนี่ฝนตกก็ยังมาห้อง
เป็นหอดเป็นหกเลยเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด เขาก็สิห้อง
ครับพี่น้องครับ นี่เทข้านทั้งลุมน้ำนะครับเทข้านทั้งลุมเลยเนี่ย เทข้านบนเดี๋ยวสิติดสันไทยขึ้นมาอีกสัก ประมาณหกสิบ หกสิบเส้นครับ พอดี เป็นกำแพงแบบว่ากำแพงข้างๆ ทีมงานเมียบ่ให้
งานเงี้ยบ่ชม
ทีมงานเมียบ่จม นี่กำลังเฮ็ดบล็อก นี่ครับผม เอิ้นสร้างแบบบ้านๆเฮาเฮ็ดบล็อก เทข้านบ่ฮะ
คือข้างบน
บ่ได้กินบ่ได้กินง่ายนะเขาคนปิ้งปลาบ่สุก <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องเฮ็ดกำแพง มีเฮ็ดกำแพงเนี่ยเฮ็ดไอ้ เฮ็ดไอ้ตอนช่วงนั้นหลังคาออกก็เฮ็ดหลังคา <laughs> เดี๋ยวมันก็สิแบบว่า ไอ้พี่น้องก็สิถามหานะครับพี่น้องหายไปไสแม่นบ่นี่แหละครับผม พอ หายคิดถึงกันนะครับพี่น้องก็เอาบรรยากาศมาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิลุยคือเก่าแหละครับพี่น้องเดี๋ยวแล้วกำแพงนี่ก็เป็นช่วงพักแล้วครับมันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่จังว่ากันใหม่ อยากเฮ็ดเรือนใหม่อยู่ <laughs> เก็บเงินกัน
มันดีกว่าเสียวก้อนเลย
ไอ้ยังเมา พ่อซื้อเหล็กมาจากบ้านสิได้คำนวณว่า มันใส่ไปเท่าไหร่
สามร้อย ทั้งวันสามร้อยห้าสิบ
มื้อนี้ไหม
มันนั่นละทั้งวัน
อ๋อร่วมกันเหรอ
เออ
เอาขึ้นคือถือ
เสร็จแล้ว ลวด ลวดหาเซน
อันนี้จักบาทมื้อเช้านี่
อะไร
มื้อเช้าร้อยกว่าบาท
ร้อยสี่สิบ
อ๋อเมื่อวาน
ร้อยสองร้อย
อาตีไปสี่ร้อยซะ บวกลบค่าน้ำมัน
สองสองร้อย
เออตีไปสี่ร้อย สิได้บวกได้
ยังยังอีก พอพอจอยว่ามันไม่จะพอผม
อ้าวพี่น้องนี่ปิ้งปลาตำหุ่ง
มามามา
กินโซ่ข้ามใหญ่กันนะตาลอย
เป๊กเป๊กก่อนบ่
<laughs> เป็กก่อนเป็กก่อน เป็กโดน
เอาเป็กก็มาเป็กให้เห็นนะสิ
อืม
<laughs> อืม
แบบเป็นลูกเจ็ด
อืม โอ้ยอย่างวัน
ใช่แล้วผู้คนสั่ง มวยเอาขี่ออกไปเลย
เออ เราบอกให้เอาตัวขี่ออกแล้วไปอาบน้ำวะ
ไปใส่บุญ
ไปไทย มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเสียบ
เดี๋ยวต้องจุ่ม เนาะ
ฮ้อน ปลาจ่อย
เอาจอย อารู้รู้
ต้องอยู่น้ำลึกๆนี่
มันออกลูกแล้วบ่ ออกแล้ว
พ่อว่าเหรอพ่อลอย ลอย
อืม
เด็กพ่อวะ
อืมอืม
แล้วต่ำ
คือ
อืมเออ นี่มันใครคงร้านอยู่นะ เลย
เอ๊ะบ่อยากเขาตรงนี้เนาะ
ว่านลูกก็ตำ
เนาะ
นี่ไว้แม่ตำ
งอรอดงอ
นั่นมันคือ
กินน้ำหลายบ่นี่ หลานพวกนี้ โอน
เป็นหูจักกันเลยจี
อืม
หลานพวกนี้คนผู้ใดมาบอกกันสามหมื่นสามหมื่นคือเก่าเลยเนาะ มาสร้างเป็นไหนที่ว่าเลยเนาะ
เสียบหลายมันบ่
แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง คุณเนี่ยปลา
อ่าพอเอิญพี่น้องกินข้าวในเบิดเลย
ปลานิ่นมากินเขาเนี่ยพุ่นน่ะ
จำน้ำ แซ่บเลย
แซ่บเป็นแซ่บไม่มูกินเขา บรรยากาศดีเป็นดีพี่น้องเอ้ย
นิ่มตรงพี่น้องนี่แหละครับ
นิ่มทง
ทีมงาน ทีมงานอีหยังก็เมีย
เมียบ่จม
เมียบ่จม
เมียผู้ใดจมไว้ออกจากทีมงาน
ทีมงานเมียว่าจมเด้อ
คันคันผู้ใดเมียจมอะไรออกเลย
เราออกเพื่อเมียจม
ทีมงานบ้านนี่ เฮียนเดียวเอากัน หลานไม่ใช่คำด
อันนี้ไม่ได้เต็มร้อย
ี ผู้บ่เข้าใจก็สิเอาอยู่หันเบิดมือนั่นล่ะ บ้านหนองบัวคือเป็นแนวนี้อยู่หันล่ะ
เรื่องเดียวกันเอาครับ
ฮะ
เมาอย่าวนอย่าวนยังกินเดี๋ยวจะให้กินดอกอย่าวนล่ะนอนลงไป นอนลงให้สร้างกินก่อน
บ้านหนองบัวคือเป็นแนวนี้วะติ
เอ้ยมาเดียด
เมื่อวานก็แดงอยู่
ครับผู้นี้
น้องบ้านคักกัน
เนาะ
ฝนตกมาเนี่ยเย็นดีเนาะ
ให้แต่ฝนตกเนาะ
ว่าจะได้ตื่นหนึงเอา
เออบ่ได้เนี่ยเพิ่นเบิ่งหยังกูจะมันก็บอกไปว่าเขาสั่งมา
เห็นใบผสมกาแฟ ยืนเป็นงานบ่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหม้อ
ไอ้พ่อกินแล้วก่อนเหมาะยังจังไปกินห้าง
มันหลายเป็นหลายนี่
กลางมืด
น้องมือเจ้าจักไปไสมา หาก็บ่เห็นบาดสวยๆเตือว่า เปียกปอนมาจากทางไหนบุนี่ปานไป ปานไปเฮ็ดเวียก
เอาหมดเช้าเนี่ย ขี่รถไปตีสามจังได้จะไม่เฮาอยู่
เนี่ย
หัวส้น
เอ๊ะ อย่าดื้อเด้อ
มาข่อย
จักขวาไปแล้ว
มานี่ข่อยนี่แล้ว
แล้วเฮาน้ำกลนรถอยู่วางหัวส้น
มึงเดือเหรอมึงที่สามไปนี่ ของตื่นขึ้นมาของมาบ่บ่เห็นหมา
มึงเจอไปทัวร์ได้ซุ่มพี่บ่านี่
หาไปรอทง
อืม
เออ
มันหมักหรอก หมามักเลาะตัวนี้ พูดนะพูดนะพี่น้อง
อืม
โอ้ย
ว้ายอย่ากินดอก
ยังกินล่ะยังกิน
เศร้าเศร้าเย็น เป็นหลายเป็นหลายกองอ้ายงานกัน
รถมันออกว่า เขาจะลิดอะไรด้วยรถเรา
หลายได้ปลาสลิดกิน นอนลงเออนอนละ
ปลาสลิดแซ่บก็ปิ้งแซ่บก็ปลานี่พออร่อย
เขาประตองเขาตองก็เอาเขาตองเห็นโยมรถเรา
ต้องหน่อย
ตองน้อย
ต้องหน่อยไหลเมียไปทางไหนวะเนี่ยมันใครไป
ทำประมือ
หนี
ทำม่อง เส้น
เออ
ปลาสลิด ปลาสลิดอยู่
แลนคือประ
เอา
กรุงเทพ
คอย
มันถือม่องข่อยไหลได้มือแล้วมาหลาบเสียบเลยได้หลายตัว
ปลาสลิดโลละสองร้อยสามร้อยหมดแล้วตัวใหญ่ กรุงเทพ
ลาบแบบว่า ปักมันเสียเบิดเลย
นี่ได้ปลาตุกไก่
โอ้ยเมา
เจ้าของคนแห่งอยากอยู่ง่องจนน้องก็มากจ้ะ
พูดครับ
มึงเดี๋ยวกินดีกว่าเดี๋ยวกินแล้วลูกก็พี่น้องไอ้ล่าไปแล้วเด้อ มื้ออื่นพอกันไหม กินข้าวบรรยากาศหลังบ้าน
เฮ็ดแบบเขาจะสีที่ล่ะเจ้ากินเป๊กยังไงที่ใส่เต็มแก้ว
ไม่อะ ตักถือขนทุกมืออยู่เนาะนั่งข้างหัวงอกกระปุกดู
ว่าจะสีแล้ว เรามามา
ไปไหมนอนไปไหมหลาไป
ไอ้มาเลยมา มาเอา
เอ้ฮะเชื่อนี่
มาเร็วมาเร็ว เขาเร็ว
มึงเสีย
มามามา
มอบ ไปไหมเด็
ใช่ตัวมันหลาย
มาแม่
ไปไหมล่ะไป
มากินเร็ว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 
ปลาลงหนอง
มา
หมาหมาข่อยจะไปให้จะจะมาหมาผู้ใดผมตื่นขึ้นมาเขาบ่เห็น
มอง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  เอาดิไป เอาไป
ที่ได้ปลาเตระตัว
เอาไปเนี่ยเอาไป
ยันมันยอม จะได้ที่
เอามาเร็วเร็ว
อยู่เสียล่ะ
มาเลยมา
ที่น่าที่น่าเมาห้องคา
มามา มามาเอานี่ มาไหมมาไหม
ที่น่าเมาบ่
มาเอานี่เอาไป
คุ้มเลย
คุ้มเนาะถ้าปีนี้เราลองเมาพวกจะพวกคุ้มซะละ
วาง พันหนึ่ง
เอาไห เอาไห
นี่นะเขา
มาไหมมา
ห้าร้อย
มาเอามาเร็ว
ห้าหรือแปดร้อย
มาไหม เอาอยู่บนนี่น้ำเก๊กฮวย
มักอยู่
ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็เอาบรรยากาศให้ บ้านๆมาฝากเนาะครับผมก็ ช่วงนี้ก็สร้างมันมาเฮ็ดกำแพงให้เนาะครับพี่น้องก็เลย ปิ้งปลาสู่กันกินตำบักหุ่ง ก็ผมก็บ่กินข้าวครับพี่น้องเพราะ ยังเว้นบ่ค่อยหิวข้าวปานใดก็ให้เพิ่นกินก็แซ่บกันอยู่ครับพี่น้องนะครับผมบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนาะครับผมก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะว่า สิหายไปไส <laughs> ช่วงนี้ก็นี่ครับผม ก็สิยากๆจักหน่อยก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับพี่น้องบรรยากาศริมทุ่ง ตรงไร่ทุ่งนาครับอ่าเขาเอิ้นเด้บ้านริมทุ่งเฮานะครับผมก็เฮ็ดกำแพงแล้วก็ อนาคตก็ว่าสิเฮ็ดปลูกบ้านใหม่นะครับพี่น้องบ้านมันพังแล้ว <laughs> ก็เก็บเงินก่อนครับ นี่แหละครับผมเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมบ่ได้หายไปไสดอกครับพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิมีคลิปหาอยู่หากินให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเรื่อยๆคือเก่า ก็ช่วงใดเฮา สิยุ่งๆแหน่ก็ ก็เอามาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับผมว่าข้าเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> มื้อนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแหกหากินแบบบ้านๆคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ